ที่บริเวณใต้สะพานสายเจ็ดพัทยามาบตาพุด ซอยสยามคันทรีคลับ พัทยาโรตารี่คลับ ร่วมกับมูลนิธิ Light Up Your Life และชุมชนท่าอีเต๋อ ชุมชนเขาโพธิ์ทอง ร่วมกันแจกข้าวกล่องปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบวิกฤตโควิด สิบเก้า จำนวน สามร้อย กล่อง พร้อมด้วยน้ำดื่มเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ สำหรับการแจกข้าวกล่อง ทางสโมสรโรตารี่คลับ มูลนิธิ Light Up Your Life และชุมชน ทำการแจกข้าวกล่องพร้อมด้วยน้ำดื่มทุกวันจันทร์ โดยเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ เก้า สิงหาคม วันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคม วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม และวันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหาคม เป็นวันสุดท้าย จึงขอเชิญพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เข้ารับข้าวกล่องได้ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
สแกนก่อนแล้วก็รับแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ไปรับข้าวรับน้ำนะคะ รอสิบสี่วัน นะคะ ถ้าวัดอุณหภูมิแล้ว สิบเจ็ดจุดห้า กรุณานั่งรอสักเวลานี้นะคะที่นี่นะคะ ประเทศไทยเรามีกฎระเบียบว่านอนห้องเดียวกันอยู่บ้านเดียวกันอย่างไรก็ตามเมื่อออกนอกบ้านปุ๊บท่านจะต้องแยกจากกันทันทีนะคะ ทิ้งระยะห่างนะคะ แจกข้าวฟรีนะคะ วันนี้เราแจกข้าวฟรีนะคะ มารับได้ที่นี่นะคะ เราจะมีทั้งหมดสี่จันนะคะ จันนี้เป็นจันแรกนะคะ แล้วเราจะเหลืออีกสามจันนะคะ ในเวลาสี่โมงเย็นที่ข้าวที่มีมาม่าอยู่ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็รับ